กราบสวัสดีสวัสดี ทุกคนด้วยแล้วกัน วันนี้เราก็จะมาเล่นทั้งสามดาว และนี่คือเซตของผมที่จะผ่าน มันดูเทพใช่ไหมล่ะ ฮะ กูไม่คิดงั้น เลย มันง่ายๆ ฟาร์มตังไปก่อนตอนแรกๆ ฮูฮ่าฮะ โอเคตัดไปตอนนี้เลย ตอนนี้มาถึงบ้านกูแล้ว ฟาร์มตังไปก่อนอีกจัน
นาฬิกาสี่สิบเก้านาที
โอเคขนาดนี้แหละ
ราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง
แล้วก็
ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ
ฟ้าไปหาบอส
ในเขตพระบรมราชินีนาถ ณ ลานพระบารมีพันปีหลวง
ใส่ใส่ใส่ให้หมดใส่ให้หมดอย่าให้ยะใส่ให้หมด อย่าไปสนใจอย่าสีลุง เดี๋ยวตายห่า เอาแล้ว ฆ่าฝั่งแม่งหมดเลย อ้าว ทุบอืมตัวกูตาย อ่ะฮะ ขนาดไหนก็เที่ยวอ่ะ ก็ไม่ได้น่ากลัวเที่ยวเลย ไม่ต้องเอาเทเลมอนมาก็ได้ มานะ เห็นไหม ได้ง่ายๆอ่ะน้อง
ที่เจ็ดทำนองนี้
หนึ่งดาวอ่ะเนาะ
พระมหาชาติ
หนึ่งดาวใครๆก็สู้ไหว
ส่วนทำนองสลาเอียงได้แก่การสวดที่ว่าการสวด
อู้ยได้
ไทย
ว้าวปี
เสริมค่ะใช้ไว้ให้กับการสวดนั้นๆ
ระเบิดบ้านมัน
ใช้ทำนอง
อ่าเฮียตัวกูตาย
เป็นกรุงหนึ่งพระองค์เสด็จไป
ตัดไปถึงบ้านถึงบ้านแล้ว เลย ทุบแม่งไงอย่างไงก็ชนะ
สำหรับทำนองเลื่อนหรือทำนองเอื้อน
เอ้ยเฮีย กูปิดไว้ตรงนี้ดีกว่า
ส่วนทำนอง
ไม่ได้แล้วทุกคนที่เหลือก็คือรอชนะ
ความสวดเอื้อนเสียง
ยิงแล้วมันยิงรัวแล้ว อือหือเป็นไง ดาว ทำไมรู้สึกว่าตัวเองกากจังวะ
ลักษณะเป็นพระที่นั่งนอน มีเป็นใบ
ไปสองดาวเลย
หรือคล้ายคล้ายหน้าของสตรี มีสี่เล่มเป็นหนึ่งสำรับ
จัดเซตสักแป๊บนึงแล้วกันนะ
มีจำนวนสี่สี
เฮ้ยจัดเซตแล้วไม่ต่างจากเดิมเลยเฮ้ย
อุณหภูมิในร่างกายลดลง ร่างเริ่มเย็น สีน้ำเงินคือน้ำ
มันเจ็บใช่ไหม
ร่างกายเริ่มเน่าเสียและแห้งหายไป
ไม่รู้
และสีเขียวคือดิน เหลือแต่ซากและกระดูกผุพังสลายเป็นดิน
อืม
เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที
เอาไปด้วยแล้วกัน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมศพ
ไปเลย
พระบรมศพ สมเด็จพระสุธรรมจากวัดระฆังโฆสิตาราม ราชจังหวัดอุดรธานี สำหรับในการทรงอรัญญประธานเป็นเพลงห้องสูง
คือคนจะตัดไปเลยก็ได้นะ
การกำหนดศพ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดให้ ถึงว่ากูแล้วน่ากลัวจังเลย นั่นแหละสิ่งที่กูรอ
เมืองราชธานี
ตายข้างหน้าตาย
อุบลราชธานี
ตายไปเลยรออัปเกรดบะรออัปเกรดพนักงาน
นำคนที่บาด
รีบเดิน
จากสนามบินชายแดนไทยกัมพูชา
ทุบไปเลย ฮะไม่เป็นไรหรอก
วันนี้พลเอกพระเจ้า
ใช่ไหม
ชาพัฒนาราชหมอต้นเป็นบรมราชเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีทรงดอกไม้และพระเครื่องต่างๆพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
คงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม โอ้ชิต บอตีไม่โดนเว้ย
นรสาร คนที่บาดเจ็บจากสถานการณ์การ
ไม่ใช่ไม่ยิงโดน
ศรีธนาคารภาษีพลเรือนและอุปกรณ์การ สมในการบำเพ็ญราชการจังหวัดปัตตานี
ไม่ต้องเอาเกรดบ้านให้เต็มก็ได้มันก็แล้วแต่คนเนาะ
เฮ้ยไอ้
อย่างเช่นผมมาเกรดบ้านเต็ม
ไอ้ ไอ้
เนี่ยล่างสองแล้ว
ไม่ใช่เหรอ ฮะ ใช่เหรอ
อะไรติ
ฮะ ฮะ ฮะ
เก็บแป้ง
แล้ว
โอเคล่างสอง
แล้วเหรอ จับผมเหรอ
บ้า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 
ฮะ นะ
ไม่ว่านะติ
ฮะ
ไม่ว่าไม่ว่า
ฮะ
ไม่ว่า
ว่า
อืม
พี่มา
อย่ากำคอกู
นี่กูหัว
ตั้งสู่จุดพระบรมราชินี
อย่าตบด้วย
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มหาปราสาทมหาราชวัง
ยายายาพี่อะ
ไหนเหรอ แย่สิ
พอดีพี่คัน คันคุย
โห
ไม่ให้เล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้เลย
ไม่เป็นไรเกรงใจ
เจ๊เจ๊เจ๊จ๋า
กลับบ้านถึงบ้านแล้ว
ประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ
โอ้
ความ
บ้านกับระเบิด
ดูแลความใกล้ชิดต่อไป
สังฆทาน
ความยิ่งขึ้นรวมทั้งสาขา
ไปยืนที่อะไรตรงนั้น เออเรียบร้อยชนะ ไม่ตัวกูโดน โอ้ยตาย ดูแล้วป้อมสี่แม่งไหลเป็นน้ำเลยอ่ะ สี่นาที ไป สามดาวลุยกันต่อ
แห่งการเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบ ห้าสิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ
เขาคงไม่รู้หรอกว่าเราตัดคลิปไปแล้ว
ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่
<laughs>
สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเป็นการเชิญของนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการในลักษณะครั้งที่สองในรัชสมัย และเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนครั้งแรกของพระมหากษัตริย์ไทย
อะ โอ้ไม่เป็นไร โอเคทุกคนนี่แหละเซตของเรา
เพื่อเสริม ราชไมตรี
คือมีแค่นี้เลย
และความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
เออใช่มีแค่นี้เลย แล้วที่เหลือคุณจะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่คุณเรื่องของ
สำเร็จอย่างงดงาม และได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากทุกภาคส่วนของประชาชนทั้งสองประเทศ รวมถึงนานาประเทศ แม้ว่าประเทศไทยจะอยู่ในช่วงการแสดงความอาลัย
ผมเช่นผมใส่ตัวนี้
ต่อพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
I'm flying to the sky.
ซึ่ง
I'm flying to the sky. นักสู้คามิคาเซ่เลยนะ
จีนโดยนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดี จัดพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการอย่างสมพระเกียรติ และถวายพระกยาหารค่ำอย่างเป็นทางการ ณ มหาศาล
มา
อายุกว่า หนึ่งพันปี จะเห็นว่า
ไม่ทัน โดนนะมันจะโดนนะ โอ้เอ้ยเอ้ยไกลเอ้ยใกล้เกินใกล้เกินแบบนี้ไม่ได้ โอ้แพ้แล้วคน แพ้แล้ว นี่ใกล้เกิน ปล่อยมาใกล้เกินไม่ควรปล่อยมาใกล้ขนาดนี้จำได้
ร่วมกัน ที่เปิดโต๊ะของเขาและแลกเปลี่ยนความ
เดี๋ยวใช้สมาธิแล้วกันนะนะนอกจากนี้
ห้าร้อยหกสิบเก้า แก่ผู้ที่มาในงานถวายพระพรเนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่
ลืมถ่ายคลิป เปลี่ยนชุดมาแล้ว part สอง